สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ มาพบกับ Kru Elly ในวันอังคารนะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วคะ วันที่สิบแล้วค่ะ วันที่สิบสิงหาคมนะคะ เมื่อวานเราเรียนรู้เกี่ยวกับภาคต่างๆของประเทศไทยเรามีกี่ภาคนะคะ มีหกภาคนั่นเอง มีภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก แล้วก็ภาคใต้นะคะ วันนี้ Kru Elly จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ นี่ค่ะ อะไรเอ่ย ธงชาติไทยนั่นเองนะคะ ธงชาติไทย ธงชาติไทยมีกี่สีคะ สามสีค่ะ สีแดง สีขาว สีน้ำเงินนะคะ ธงชาติไทย หรือเรียกอีกอย่างว่าไตรรงค์ ไตรแปลว่าสาม รงแปลว่าสี รวมกันก็เป็นไตรรงค์ ธงสามสีนั่นเอง ธงชาติไทยสัญลักษณ์ของความเป็นไทย ไม่ว่าธงผืนนี้จะไปอยู่ที่ไหนในประเทศไทย ที่ที่นั่นคือประเทศไทย พื้นแผ่นดินของไทยเรานะคะ เป็นธงบ่งบอกเขตแดน ว่านี่แหละคือประเทศไทยนะ ธงแต่ละประเทศจะมีสี คล้ายๆกันแต่ว่ารูปแบบของธงไม่เหมือนกันนะคะ ธงชาติไทยเด็กๆเคยพบเจอธงชาติที่ไหนบ้าง ศูนย์ราชการต่างๆใช่ไหมคะ สถานีตำรวจโรงพยาบาลโรงเรียน ธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสาเวลา แปดนาฬิกา แล้วก็มีเพลงชาติไทยด้วย แล้วธงชาติไทยจะลงมาตอน สิบแปดนาฬิกาคือหกโมงเย็นนั่นเองนะคะ บ้านใครมีธงชาติบ้าง ธงชาติไทยนะคะ โอเค วันนี้นะ Kru Elly ขอฝาก โอเค มาดู คำศัพท์วันนี้กันนะคะ มาดูเลย สระอะไรคะ สระอัวเหมือนเดิม วันนี้ Kru Elly ขอยังอ่านเป็นผสมคำอยู่นะคะ ผออัว พัว จออัว จัว มออัว มัว ยออัว ยัว ตออัว ตัว ออัว อัวคำศัพท์ประจำสัปดาห์นี้นะคะลูกขา ต่อไป มีใบงานนะคะวันนี้ใบงานเล่มนี้ค่ะ แผ่นนี้ ธงชาติไทย เขาตัดมาเป็นจิ๊กซอว์ A B C D นะคะให้เด็กๆนะคะ นี่ตัวอย่าง นำ A B C D นะคะมาประกอบให้เป็นธงชาติไทยผืนนี้ ให้เด็กเขียน A B C D อย่างเช่นข้างบนนี้ส่วนนี้อยู่ไหนนะ เด็กๆดูดีๆนะคะ Kru Elly ว่า C อ่ะเห็นไหมจุดกลมๆ C เป็นอันแรกเลยก็เอา C มาเขียนตรงนี้ C นะคะ ต่อไปมีก้อนเมฆน้อยๆตรงนี้เขาเรียกว่า D แน่เลยก็เอา D มาเขียนตรงนี้ C D ต่อไปมาดูด้านล่างตัวนี้ต้องมาก่อนแน่เลย B เพราะ B เสร็จแล้วก็ A เห็นไหมคะ C D B A สังเกตรูปภาพนะคะแล้วมานำมาประกอบให้ได้รูปภาพที่สมบูรณ์นะคะ แล้วก็มี วันนี้มี หนังสือเล่มนี้ค่ะ แบบฝึกหัดภาษาไทย เปิดหน้า สามสิบสี่ สามสิบห้า นะคะ สามสิบสี่ สามสิบห้า ตรงนี้เขียนเลยนะคะนี่คือ นี่คือดูรูปภาพด้วยชะนี ก็เขียนชออะชะนออีนีดูลูกศรนะคะ ส่วนลูกศรชี้มาที่ก็เขียนคำว่านี่คือปู นี่คือตู้เห็นไหมคะ นี่คือนา นี่คือกระบี่ นี่คือโค นี่คืองู นี่คือมีด นี่คือหมา นะคะฝั่งนี้ ฉันมีมือฉันมีนาฬิกาฝั่งนี้เขียนคำว่าฉันมีฝั่งนี้เขียนคำว่านี่คือนะคะเสร็จแล้วอีกหน้าหนึ่ง อ่านสระอ เห็นไหมคะ อันนี้ฝึกอ่านส่วนหน้านี้ขีดคำที่ผสมสระอปีจอจอจอเห็นไหมคะ ปอดีปอปอขีดเส้นใต้เลยทุกคำเสร็จแล้วเอาคำที่ขีดนะคะ คัดคำที่มีสระอลงในช่องว่างนี้นะคะ ว่ามีคำไหนบ้าง Kru Elly ว่าเอาคำที่ขีดมาเขียนจะง่ายดีนะคะ ฝากไว้ด้วยสองหน้านะคะ สำหรับธงชาติไทยในวันนี้ ขอจบลงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย